สวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรตอนนี้จะโชว์นะครับอันนี้เป็นมายากลเก่านะครับไพ่บิน สิ่งมหัศจรรย์ในโลกนี้ยังมีอีกมากมายที่หนูหนูยังไม่รู้ สิ่งมหัศจรรย์ในโลกนี้ยังมีอีกมากมายที่เธอยังไม่ทราบแต่นี่คือมายากล ไม่เชื่ออย่ารบหลู่นะครับ บางสิ่งบางอย่างในโลกนี้ยังมีอีกมากมายที่เธอไม่รู้แต่เดี๋ยวขอเอาสั้นๆนิดนึงอย่างผ้าผืนนี้ดู หนึ่ง สองเดี๋ยวจะให้ผู้ดูเล่นด้วยนะครับเราจะผูกทั้งหนึ่งทบก่อน ดูดีๆนะครับหนึ่ง สอง เดี๋ยวจะให้ผู้ดูดึงนะครับ แค่ ดูดีๆอันนี้เป็นปมนะครับ ผูกอีกหนึ่งทบ ดู จับ ดึงหน่อยครับ ดึง โอเค ดูกันใกล้ๆดูดีๆใจเย็นๆหนึ่ง สอง สาม สิ่งมหัศจรรย์ก็คือมันไม่ได้ผูกเลยครับ วันนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับโอเคสวัสดีจ้า